ตัวนอกสัพพะตัวในสัพพะตัวใดๆก็ให้ตายเป็นเวรก็วันก็เดือนก็ให้ตายก็ให้
ยอด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
การสวดศาสนานี่ไม่ใช่ของเล่นเป็นของที่มาจากพระไตรปิฎกและก็มีจริง ทีนี้ไอการสวดศาสนาเนี่ยก็จะมีอย่างอ่อนหวานอย่างอ่อนหวานอย่างเช่นว่าฉันทาธิปัตเตยยัง วิริยาธิปันเตยยังที่ไปอย่างนี้เขาเรียกว่าอ่อนหวาน แต่อย่างที่สวดอย่างวัดเขาพรหมชะแง้เขาสวดนี้ก็จะมีประมาณว่าฉันทาธิปัตเตยก็จะมีลูกกระแทกนิดหนึ่งอันนี้จะไม่น่าเกลียดนะ แต่ถ้าว่าวัดไหนเอาไปสวดแล้วมีการลูกกระแทกมากหรือว่าการเอื้อนมากหรือว่าปี๊บชะนี่มันไม่ใช่
อืม
พระผู้ใหญ่ท่านติเตียนมา
ครับ
ติเตียนมาแล้วก็ต่อไปบาลีของเราก็จะวิบัติ
อืม
มันจะเสื่อมไปโดยที่การว่าเราไปสวดเกิน
ครับ
ถ้าเราสวดพอดีพอดีแบบนี้แบบวัดเขาพรหมชะแง้เนี่ย จะเป็นการสวดที่ว่าไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่น่าชัง
ครับ
โยมก็ไม่ติเตียนแล้วก็จะใช้ในงาน เรียกว่างานอวมงคล
อ๋อ
งานอวมงคลนี่ก็จะเกี่ยวกับงานศพ
ครับ
งานผีแต่งานมงคลนี่ก็จะเป็นการฉลองไตก็จะสวดไม่ได้นะเป็นงานฉลองไตเพราะฉะนั้นแล้วการสวดเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าไม่ให้พระผู้ใหญ่ท่านติเตียน
ครับ
ต้องสวดแบบพื้นๆนะในการสวดไม่ใช่ของเล่น
ครับ อืม
แต่โยม จะต้องมีโยมศรัทธานะ
ครับ
ศรัทธาในการสวดด้วยว่าสวดยังไงแล้วก็ความเป็นไปมายังไง
ครับส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่นิมนต์
ถึงโยมจะนิมนต์ ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพในงานศพนั้น
ครับ
ต้องการพระวัดเขาพนมแง้ไปสวดศาสนา
อ๋อ
นี่ประมาณนี้
เป็นความต้องการของญาติโยม
เป็น ถูกเป็นความต้องการของเจ้าโยมแล้วก็เป็นความต้องการของเจ้าภาพ
อย่างเช่นเจ้าภาพนี่เขาถ้างานศพนี่3 คืน5 คืนก็แต่ละคืนก็สวดนิมนต์จากวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้างสลับกันไป
อ้างวัด ถูกต้องหลายๆวัดเขาไม่ได้เอาวัดเดียวแต่วัดวันนี้คือที่หนึ่งเขาอาจจะนิมนต์สวดแค่พระอภิธรรม
อืม อืม อ๋อ
แต่ว่าคืนที่สามและคืนที่สองก็จะนิมนต์วัดเขาพนมแง้ไปสวดสหัสนัย
ครับ อ๋อเป็นงานสวดปิดท้าย
ปิดท้ายในการเป็นการว่าการสวดศาสนาปิดท้ายของพระอภิธรรมนี่ก็อยู่ในประมาณว่าสรุป
อืม
เป็นการสรุปในการสวดพระอภิธรรมในงานอวมงคล
ครับ
ประมาณนั้น
ก็เรียกว่าเป็นบทสวดที่มีอยู่จริงแล้วก็
มีจริงมีจริง
ไม่ใช่เป็นการละเล่น
พุทธเจ้าท่านตรัสมาแล้วจริง
ครับ
แต่ว่าที่เราสวดเกินก็มีสวดพอดีก็มี
ครับ
แต่ที่สวดเกินไปวิบัติแน่เพราะว่ามันเป็นบาลี
อ๋อ
ต่อไปจะใช้ไม่ได้
ครับ
จะมาปี๊บชะหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นการร้องมันเป็นว่าโลกวัชชะชาวโลกติเตียน
โลกติเตียนไม่สำรวม
ถูกต้อง ไม่สำรวมพระเรา
ก็เรียกว่าลูกพี่เห็นด้วยกับ
พระผู้ใหญ่
ที่พระพยอมท่านออกมา
ท่านพระพยอมพูดถูกแล้วท่านพระพยอมเนี่ยที่ได้กล่าวติเตียนพระบางวัดที่สวดศาสนาแล้วมีการปี๊บการชะมันไม่ใช่แต่ที่จริงพื้นแล้วต้องเป็นของวัดเขาผมจะแง
ครับ
พื้นแล้วก็จะอาจจะมีลูกกระแทกที่หนึ่งก็ไม่น่าเกลียด
ครับ
เราจะกระแทกเฉพาะที่ว่าเต้ยเต้ย แต่เราไม่น่าเกลียดมากแต่ว่าลูกวัดอื่นเราไม่ใช่ปีบชะเตยอย่างกุ๊กกิ๊กนี่มันไม่ใช่โยมอาจารย์มันไม่ใช่ประมาณ
ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนขอให้กลายขอให้หายพระน้ำดับไปอภิวันใจเยรักขันโตสุราคันโต สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพทานวาจโกสิริวาจโกยสวาจโกภลวาจโกวันนวาจโกสุขวาจโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวรา ขันโตสุราขันติมัตมิทุกคนจักรวาลทั้งแปดทิศก็มีทิศโตเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราเสมานาเปเตสมันตาสัตโยชนะสัตตังบุรพารัตเมพระธรรมเมตังบุรพารัตเมพระตังกานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันโตสุราคันโตอาคเนรัตเมพระพุทธคุณังอาคเนรัตเมพระธรรมเมตังอาคเนรัตเมพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันโตสุราคันโตทักเทรัตเมพระพุทธคุณังทักเทรัตเมพระธรรมเมตังทักเทรัตเมพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัน